กระถางประหยัดน้ำก็คือเป็นกระถางประดิษฐ์ที่นำมาประยุกต์ในการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆแล้วก็รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับด้วยเราไม่จำเป็นต้องมารดน้ำบ่อยๆพืชที่เราปลูกไปสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าจะมีองค์ประกอบของน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินปลูกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาทำก็จะมีกระมังเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ปลูกได้เยอะหน่อยตัวนี้จะเป็นกระมังอีกใบหนึ่งที่ขนาดเล็กกว่านะครับจะทำให้เป็นอุโมงค์น้ำและอากาศตัวที่สามก็คือท่อ พี วี ซี ต่อน้ำล้นออกซึ่งขนาดของรูที่เจาะก็จะเท่ากันกับท่อ พี วี ซี ก็คือเราสามารถสวมท่อ พี วี ซี เข้าไปได้เลยวัสดุปลูกนะครับเราก็จะมีกาบมะพร้าวสับเพื่อที่จะมาลองเป็นชั้นแรกเราจะใส่เฉพาะด้านข้างแค่นี้จากนั้นเราก็จะเอาดินปลูกเนี่ยใส่ลงไปตัวดินปลูกเนี่ยรวมทั้งกาบมะพร้าวสับเนี่ยรวมกันแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดรูเราเจาะใหญ่เกินไปนะครับเราจะใช้พวกกาบมะพร้าวสับยัดรูไว้หน่อยนึงหลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไปเลยซึ่งวันนี้จะเป็นผักกาดหอมหรือผักสลัดหว่านเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามได้เลยนะครับน้ำก็จะซึมผ่านดินปลูกลงไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในอุโมงค์สำหรับน้ำและอากาศซึ่งถ้าเกิดปริมาณน้ำเนี่ยนะครับเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไหลออกมาทางนี้นะครับตัวนี้ก็คือน้ำจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะค่อยๆระเหยขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์ให้ความชุ่มชื้นกับรากของพืชผักที่เราปลูกนะครับเขาจะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันแล้วเราค่อยรดน้ำใหม่อีกทีนึงตัวอย่างผักที่เราปลูกไปแล้วนะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์สังเกตว่าหน้าดินเนี่ยจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาตัวกระถางประหยัดน้ำเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดอายุไขของวัสดุที่นำมาทำกระถางประยุกต์ปลูกกับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดการทำกระถางประหยัดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำกระถางประหยัดน้ำนะครับกระถางประหยัดน้ำก็คือเป็นกระถางประดิษฐ์ที่นำมาประยุกต์ในการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆแล้วก็รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับด้วยซึ่งที่มาของแนวคิดการประดิษฐ์กระถางประหยัดน้ำเนี่ยเป็นของพี่สุทนแสนตันเจริญซึ่งจะมีหลักการในการปลูกพืชก็คือในการปลูกพืชเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างจะมีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินปลูกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาทำก็จะมีกระมังเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ปลูกได้เยอะหน่อยตัวนี้จะเป็นกระมังอีกใบหนึ่งที่ขนาดเล็กกว่านะครับจะทำให้เป็นอุโมงค์น้ำและอากาศตัวที่สามก็คือท่อ พี วี ซี นะครับต่อน้ำล้นออกแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีกาบมะพร้าวสับหยาบ แล้วก็จะมีดินปลูกมีบัวรดน้ำแล้วก็น้ำสุดท้ายคือเมล็ดพันธุ์ผัก ซึ่งขนาดของรูที่เจาะนะครับก็จะเท่ากันกับท่อ พี วี ซี ก็คือเราสามารถสวมท่อ พี วี ซี เข้าไปได้เลยถ้าเราไม่ใส่เนี่ยพวกดินปลูกจะลงมาอุดรูน้ำก็จะระบายได้ไม่ดีนะครับจะมีน้ำส่วนเกินมาด้วยเราก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะครับเพื่อที่จะมาลองเป็นชั้นแรกเราจะลองด้านข้างกระมังทั้งสองใบเพื่อที่จะให้เกิดการรักษาความชื้นและเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ถ้าเกิดไม่มีเราก็สามารถที่จะใช้เป็นถ่านหรือใช้เป็นหินก็ได้ ในการใส่กาบมะพร้าวสับนะครับเราจะใส่เฉพาะด้านข้างแค่นี้นะครับจากนั้นเราก็จะเอาดินปลูกเนี่ยใส่ลงไปตัวดินปลูกเนี่ยรวมทั้งกาบมะพร้าวสับเนี่ยรวมกันแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในอุโมงค์เนี่ยจะมีทั้งอากาศและน้ำรวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันถ้าเกิดรูเราเจาะใหญ่เกินไปนะครับเราจะใช้พวกกาบมะพร้าวสับยัดรูไว้หน่อยนึงเพื่อที่จะให้เขามีช่องอากาศไม่ให้ดินไหลลงไปด้านล่างถ้าเกิดไหลลงไปด้านล่างเนี่ยเขาจะไปเบียดพื้นที่ที่เป็นส่วนของน้ำของอากาศสำหรับดินปลูกนะครับเราควรที่จะเลือกดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อที่จะให้พืชผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีหลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไปเลยซึ่งวันนี้จะเป็นผักกาดหอมหรือผักสลัดหว่านเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามได้เลยนะครับน้ำก็จะซึมผ่านดินปลูกลงไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในตัวอุโมงค์สำหรับน้ำและอากาศซึ่งถ้าเกิดปริมาณน้ำเนี่ยนะครับเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไหลออกมาทางนี้นะครับก็คือเขาจะระบายน้ำออกทางท่อที่เราทำไว้นะครับตัวนี้ก็คือน้ำจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดินก็จะมีความชื้นที่พอดีกับการปลูกพืชผักสวนครัวหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดูแลรักษาเหมือนกับการปลูกผักทั่วไปจะไว้ในที่ร่มหรือที่แดดรำไรหรือกลางแจ้งก็ขึ้นอยู่กับชนิดของผักซึ่งน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะอยู่ในอุโมงค์เขาจะค่อยๆระเหยขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์ให้ความชุ่มชื้นกับรากของพืชผักที่เราปลูกนะครับเขาจะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันแล้วเราค่อยรดน้ำใหม่อีกทีนึง ครับนี่เป็นตัวอย่างผักที่เราปลูกไปแล้วนะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์เราสามารถที่จะแยกออกไปปลูกใส่ภาชนะอื่นก็ได้หรือว่าเราจะปล่อยให้มันโตเลยแล้วก็เก็บไว้รับประทานเลยก็ได้สังเกตว่าหน้าดินเนี่ยจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำที่เรากักเก็บไว้ข้างในเนี่ยก็จะระเหยขึ้นมาแล้วก็จะมีอากาศด้วยเพราะว่ามันมีโพรงอากาศจะทำให้ผักเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีซึ่งตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องมารดน้ำบ่อยๆตัวกระถางประหยัดน้ำเนี่ยจะสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดอายุไขของวัสดุที่นำมาทำกระถางนะครับถ้าเป็นพวกพลาสติกนี่ก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานกระถางดินเผาเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้นานเลยแล้วก็พืชผักที่เราปลูกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับบางทีเราเอาพืชผักอายุสั้นมาปลูกแล้วก็สามารถที่จะปลูกแล้วเก็บมารับประทานหลังจากนั้นเราก็โละเปลี่ยนดินปลูกใหม่เอาอย่างอื่นมาปลูกก็ได้ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยใส่น้ำหมักได้เป็นปกติของการปลูกพืชผักตัวกระถางประหยัดน้ำเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ปลูกกับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดพวกต้นกล้าหรือเป็นกิ่งชำก็ได้ซึ่งรวมไปจนถึงพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้หรือจะเป็นพวกกุหลาบก็สามารถปลูกได้ให้เราศึกษาดูว่าระบบรากของพืชที่เราจะปลูกเนี่ยเป็นรากสั้นหรือรากยาวนะครับถ้าเกิดเป็นรากสั้นเราก็สามารถที่จะใช้เป็นพวกกะละมังก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นไม้ที่เป็นรากยาวเราอาจจะใช้กระถางที่เป็นทรงสูงแล้วก็ทำอุโมงค์เช่นเดียวกันตัวกระถางประหยัดน้ำเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลนะครับจะง่ายต่อการดูแลเราไม่จำเป็นต้องมารดน้ำบ่อยๆสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายวางให้เป็นไม้ประดับก็ได้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับต้องการปลูกผักไว้รับประทานเองปลูกผักไว้ในครัวเรือนก็สามารถที่จะปลูกได้พืชที่เราปลูกไปสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าจะมีองค์ประกอบของน้ำของอากาศแล้วก็ของดินปลูกนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการที่จะปลูกผักเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆหรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับสามารถที่จะประดิษฐ์กระถางแบบนี้ไว้ใช้ได้จะประหยัดเวลาในเรื่องของการให้น้ำและการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวก็จะเจริญเติบโตได้ดีซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ทำก็สามารถที่จะประยุกต์ได้อย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระมังเป็นถังพลาสติกเป็นกระถางดินเผาก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะครับประยุกต์แล้วก็แบ่งสัดส่วนให้ดีการทำกระถางประหยัดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ